คุณโหน่งครับ ผมกำลังจริงจังกับลูกผมครับกำลังปาดพื้นช่วยผมอยู่ครับ คุณเห็นไหมครับ ตัวคุณอิจฉาเหรอครับ คุณไม่มีคนช่วย โอ้โห
จบไป
<laughs> นี่ครับ ลูกผมกำลังช่วยอยู่ครับ กำลังช่วยพ่อเขาอยู่ครับ ปาดเก็บคอกครับ อืม ดู พ่อจุก เก่งไหมครับ ไม่ต้องสอนนะครับ ของแบบนี้ โอ้โห สุดยอดเลยอะ โอ้โห
เก่งจริงๆเลยตุลา
อ้าวตลาด ดูดู ตุลามาเร็วมาลูกมา เออโถขยันสุดๆ ช่วยพ่อทำมาหากินนะครับ คุณคุณโหน่งก็เลยจะอิจฉาครับ ไม่มีคนช่วยอะครับ เออรู้ตุลาฝาดใหญ่เลย ตุลาฝาดใหญ่เลยครับ โอ้โห ใครบอกไม่ทำงานครับ ไม่ใช่กินกับนอนอย่างเดียวนะครับ